วันเกิดของคุณลงท้ายด้วยเลขอะไรครับ ถ้าคุณเกิดใน 3 เลขท้ายวันเกิดนี้ ผมขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะปี 2569 คือปีที่คุณจะกลายเป็นม้ามืดที่รวยที่สุดในรุ่น คำว่าม้ามืดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงโชคลาภที่ลอยมาแบบไร้ที่มาที่ไป แต่มันคือสภาวะที่จังหวะชีวิตกับแรงบุญมาบรรจบกันพอดี หลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่า ปีที่ผ่านมาทำไมเราเหนื่อยเหลือเกิน ทำดีเท่าไหร่ก็เสมอตัว หรือบางคนแทบจะถอดใจกับคำว่าความสำเร็จไปแล้ว แต่เชื่อไหมครับ ว่าในทางธรรมะและดวงชะตา พลังงานที่นิ่งที่สุด มักจะเป็นพลังงานที่เตรียมระเบิดออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เสมอ แล้วทำไมต้องเป็นปี 2569 ที่หลายคนบอกว่าเป็นปีม้าพยศ ที่พลังงานแห่งความวิกฤตไหลมาบรรจบกัน มันจะเป็นไปได้เหรอ ที่จะมีม้ามืดฝ่าดวงดาวมฤตยู พลิกฟ้ากลับโชคชะตาให้กลายเป็นคนดวงดี ที่จะรวย รวย รวย แบบไม่เกรงใจฟ้าดิน คำตอบก็คือ ในเชิงพยากรณ์ ปีนี้เป็นปีที่ดวงดาวใหญ่ๆ เริ่มขยับปรับเปลี่ยนทิศทางครับ ส่งผลให้คนที่สะสมต้นทุนไว้ในใจ เริ่มได้รับผลผลิตที่สุกงอม โดยเฉพาะ 3 เลขท้ายวันเกิดที่ผมจะกล่าวถึงนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์แบบส้มหล่น แต่เป็นส้มหล่นที่ตั้งใจร่วง หมายความว่าเป็นสิ่งที่คุณเคยลงมือทำไว้ในอดีต ไม่ว่าจะเป็นงานที่เคยทำค้างไว้ การลงทุนที่ลืมไปแล้ว หรือแม้แต่ความเมตตาที่คุณเคยหยิบยื่นให้คนอื่น พลังงานบวกเหล่านั้นมันถูกรวบรวมจนครบถ้วน และพร้อมจะเปลี่ยนเป็นตัวเลขในบัญชี หรือโอกาสทองทางหน้าที่การงานและธุรกิจ ชนิดที่เพื่อนรุ่นเดียวกันยังต้องหันมามองด้วยความสงสัยว่า ไปทำอะไรมาถึงรวยขนาดนี้ ซึ่งการจะรับทรัพย์ก้อนใหญ่ระดับม้ามืดนั้น แค่นั่งรออย่างเดียวอาจไม่พอนะครับ เพราะดวงคือเข็มทิศ แต่การกระทำคือแรงขับเคลื่อน ปลุกใจให้ธรรมใน EP นี้ ผมจะมาเจาะลึกให้ครบทั้ง 3 เลขท้ายว่าทำไมคุณถึงจะได้ตำแหน่งม้ามืดที่จะรวยแบบส้มหล่นในปีหน้า โดยเริ่มจากอันดับ 3 ที่ดวงเริ่มขยับจากหน้าที่การงาน สู่อันดับ 2 ที่วาสนาเก่าเริ่มส่งผล และปิดท้ายด้วยอันดับ 1 สุดยอดม้ามืดที่ชีวิตจะเปลี่ยนไปจนจำเขาเดิมไม่ได้ในปี 2569 นี้ พร้อมบอกเคล็ดลับทางธรรมที่จะช่วยล็อกดวงของคุณให้พุ่งทะยานแบบไม่มีตกหล่นตลอดทั้งปี 2569 นี้ รวมถึงอุปสรรคอะไรที่ต้องระวังเพื่อไม่ให้ขวางทางรวย ถ้าพร้อมจะเปลี่ยนสถานะเป็นเศรษฐีใหม่แล้ว มาเช็คพร้อมกันเลยครับ ว่าหนึ่งในสามเลขนั้นจะใช่เลขท้ายวันเกิดของคุณหรือเปล่า อันดับที่ 3 ม้ามืดสาย ลงแรงแล้วได้ลาภ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 3 ของกลุ่มม้ามืดปี 2569 กลุ่มนี้ผมให้นิยามว่าหยาดเหงื่อเปลี่ยนเป็นทอง ใครที่เกิดวันที่ลงท้ายด้วยเลข 8 ไม่ว่าจะเป็นวันที่ 8 18 หรือ 28 ฟังทางนี้ให้ดีครับ ตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมา ชาวเลข 8 หลายคนอาจรู้สึกเหมือนตกที่นั่งลำบาก ราหูเข้า พระเสาร์แทรก ทำอะไรก็ติดขัด เหมือนวิ่งในโคลนเลน ลงแรงไป100แต่ได้กลับมาแค่ 20 จนบางครั้งคุณแอบตัดพ้อในใจว่าทำดีได้ดี มีจริงไหม หรือเมื่อไหร่จะถึงทีเราสักที แต่ผมจะบอกว่า พลังงานของเลข 8 ในปี 2569 คือการระเบิดออกของผลลัพธ์ที่คุณสะสมมาครับ ในปีหน้า ชาวเลข 8 จะไม่ได้รวยจากการเสี่ยงโชคแบบฟลุกๆ แต่มันคือลาภที่มาจากการลงแรง งานที่เคยทำทิ้งไว้ โปรเจกต์ที่เคยถูกพับเก็บ หรือลูกค้าเก่าที่เคยเงียบหาย จะกลับมาหาคุณพร้อมข้อเสนอที่เปลี่ยนชีวิต สิ่งที่เคยเหนื่อยจะกลายเป็นผลกำไรก้อนโต แบบที่คุณเองก็ยังงงว่าทำไมบทจะมามันถึงมาง่ายขนาดนี้ แล้วทำไมถึงเป็นม้ามืด เพราะในสายตาคนอื่น คุณดูเหมือนคนที่ทำงานไปวันๆ ดูเงียบๆ ไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่พอเข้าสู่ปี 2569 คุณจะพุ่งทะยานจนคนรอบข้างตามไม่ทัน เป็นการรวยแบบเงียบๆ แต่กินยาวเลยล่ะครับ เคล็ดลับทางธรรมสำหรับชาวเลข 8 เนื่องจากเลข 8 มีพลังของความใจใหญ่และกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้ว ในปี 2569 นี้ ผมอยากให้คุณเสริมดวงด้วยวิริยะบารมี และสัจจะบารมีครับ เมื่อดวงเริ่มเปิด ทรัพย์เริ่มมา สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือความประมาทสำหรับชาวเลข 8 ในปีหน้า ถ้าคุณรักษาสัจจะหรือคำพูดให้มั่นคง และทำงานด้วยความเพียรโดยไม่หวังแต่ทางลัด พลังของบุญเก่าจะยิ่งหนุนนำครับ ผมแนะนำให้หาเวลาไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น การถวายหลอดไฟ หรือร่วมสมทบทุนค่าไฟวัด เพื่อเป็นการปรับแก้พลังงานราหูที่หม่นหมอง ให้กลายเป็นปัญญาที่สว่างไสวในการบริหารเงินก้อนใหญ่ที่จะเข้ามา จำไว้นะครับ ชาวเลข 8 ปี 69 นี้ เตรียมล้างกระเป๋าสตางค์หรือเปิดบัญชีรอรับทรัพย์ใหญ่กันได้เลย เพราะหยาดเหงื่อที่คุณเสียไปกำลังจะกลับมาเป็นลาภชิ้นโต ที่ทำให้คุณหายเหนื่อยไปตลอดทั้งปี อันดับที่ 2 ม้ามืดสาย ส้มหล่น บุญหล่นทับ มาถึงอันดับที่ 2 คนกลุ่มนี้พลังงานแตกต่างจากอันดับที่ 3 เมื่อสักครู่เลยครับ ถ้าอันดับ 3 คือม้ามืดที่ต้องลงแรง อันดับที่ 2 ก็คือกลุ่ม ส้มหล่น บุญหล่นทับ ที่มีโอกาสจะรวยแบบฟลุกๆได้เลยล่ะครับ ใครที่เกิดวันที่ลงท้ายด้วยเลข 5 ไม่ว่าจะเป็นวันที่ 5 15 หรือ 25 เตรียมล้างหูรอฟังข่าวดีกันได้เลย ชาวเลข 5 โดยพื้นฐานมักจะเป็นคนที่มีคุณธรรม มีเมตตา ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่ลึกๆ แต่ปีที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกเหมือนคนใจดีที่ไม่มีที่ยืน ทำบุญกับคนไม่ขึ้น ช่วยเหลือเขาแล้วเราเดือดร้อนเสียเอง หรือบางครั้งก็ถูกมองข้ามความหวังดีไป แต่ในปี 2569 นี้ พลังของดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประจำตัวคุณ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เรียกว่าลาภะหรือการได้มาแบบง่ายๆครับ ทำไมถึงบอกว่าส้มหล่น เพราะในปี 2569 นี้ สิ่งที่ชาวเลข 5 จะได้มา มักจะไม่ได้มาจากการวิ่งเต้นไล่หา แต่มาจากการที่อยู่ดีๆ เขาก็เอามาให้ เช่น ผู้ใหญ่ที่เคยเมตตา จู่ๆก็นึกถึงแล้วมอบโอกาสสำคัญให้ หรือเป็นมรดก ลาภลอยจากการเสี่ยงโชคเล็กๆ น้อยๆ ที่กลายเป็นลาภก้อนใหญ่ รวมถึงใครที่มีคดีความ หรือเรื่องคาราคาซังเกี่ยวกับงานเงิน ผลตัดสินจะออกมาแบบเป็นคุณกับคุณอย่างมหาศาลครับ ความเป็นม้ามืดของชาวเลข 5 คนอื่นอาจจะมองว่าคุณเป็นคนเรียบๆใช้ชีวิตไปตามครรลอง ไม่ได้มักใหญ่ใฝ่สูง แต่จู่ๆในปี 2569 คุณจะมีวาสนาบางอย่างที่คนอื่นเลียนแบบไม่ได้ เป็นการรวยแบบที่คนรอบข้างต้องพูดว่า วาสนาเขาดีจริง ๆ เป็นวาสนาแบบบุญหล่นทับ ที่ไม่ว่าใครเห็นก็ต้องรู้สึกอิจฉาตาร้อนเลยล่ะครับ เคล็ดลับทางธรรมสำหรับชาวเลข 5 ในเมื่อโชคลาภของคุณมาจากบุญหล่นทับ สิ่งที่จะรักษาความโชคดีนี้ไว้ได้นานที่สุดคือ เมตตาบารมี และกตัญญูบารมีครับ ชาวเลข 5 ในปีหน้า ถ้าคุณได้รับโชคก้อนใหญ่มาแล้ว อย่าลืมแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญกับบุปการี หรือผู้มีพระคุณครับ เพราะนี่คือการเติมเชื้อไฟให้ดาวพฤหัสของคุณ สว่างไสวไม่รู้จบ และอีกอย่างที่แนะนำคือ การเป็นเจ้าภาพถวายสังฆทานที่เป็นยารักษาโรค หรือร่วมสร้างโรงพยาบาล เพราะพลังแห่งการให้ชีวิตจะช่วยแก้เคล็ดเรื่องความอิจฉาริษยา ที่อาจจะมาพร้อมกับความรวยของคุณได้ครับ ชาวเลข 5 ทั้งหลายเตรียมใจไว้เลยครับ ปี 2569 นี้ คือปีที่คุณจะได้รู้ว่าคำว่าวาสนาแข่งกันไม่ได้ มันรู้สึกยังไง อันดับที่ 1 สุดยอดม้ามืดเปลี่ยนชีวิตใหม่ แล้วก็มาถึงวินาทีที่ทุกคนรอคอยครับ กับสุดยอดม้ามืดอันดับหนึ่งของปี 2569 กลุ่มคนที่ดวงชะตากำลังจะถูกเขียนใหม่ด้วยปากกาสีทอง ใครที่เกิดวันที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งไม่ว่าจะเป็นวันที่ 1 11 21 หรือ 31 ฟังผมให้ดีนะครับ ปีหน้าคือเวลาของคุณอย่างแท้จริง ชาวเลขหนึ่งในช่วงปีที่ผ่านมา ผมรู้ครับว่าคุณเหนื่อยจนเกือบจะหมดไฟ คุณแบกรับภาระแทนคนอื่นมาเยอะ เป็นผู้นำที่ไม่มีใครเห็นหัว หรือบางคนอาจจะเจอกับวิกฤตที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองสูญเสียตัวตนไป แต่ในทางโหราศาสตร์และธรรมะ พลังของเลขหนึ่งคือพลังแห่งแสงสว่างยามรุ่งอรุณครับ หลังจากที่คุณผ่านคืนที่มืดมิดที่สุดมาแล้ว ปี 2569 คือวันที่พระอาทิตย์จะขึ้นที่หน้าบ้านคุณอย่างแน่นอน แล้วทำไมถึงเป็นอันดับหนึ่ง เพราะการรวยของชาวเลขหนึ่งในปีหน้า ไม่ใช่แค่มีเงินเพิ่มขึ้น แต่มันคือการเปลี่ยนฐานะ หรือเปลี่ยนสถานะทางสังคมเลยทีเดียว ใครที่เคยเป็นลูกจ้างจะได้เป็นเจ้าของ ใครที่เคยหยิบยืมเขาจะกลายเป็นผู้ให้กู้ สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ คุณจะได้รับอำนาจมาพร้อมกับเงินทอง มีเกณฑ์ได้ลาภจากทางไกล หรือโปรเจกต์ระดับบิ๊กที่เปลี่ยนวิถีชีวิตคุณไปหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะครับ ความเป็นม้ามืดของชาวเลขหนึ่งนั้น คุณจะถูกมองว่าเป็นคนที่กำลังจะพลิกฟื้นจากดินสู่ดาว ในเชิงธุรกิจหรือหน้าที่การงาน คนที่เคยคิดว่าคุณล้มไปแล้ว จะต้องอ้าปากค้างเมื่อเห็นคุณกลับมายืนในจุดที่สูงกว่าเดิม และมั่นคงกว่าเดิมหลายเท่าตัว เตรียมสวมมงตำแหน่งพญาม้ามืดที่รวยที่สุดในรอบทศวรรษได้เลย เคล็ดลับทางธรรมสำหรับชาวเลขหนึ่ง แม้จะได้ล็อกตำแหน่งเตรียมสวมมงสุดยอดม้ามืดดวงเฮงแห่งปี 2569 แต่ชาวเลขหนึ่งมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เมื่อรวยหรือเด่นแล้ว มักจะร้อนเหมือนพระอาทิตย์ครับ เคล็ดลับที่จะทำให้ความมั่งคั่งนี้อยู่กับคุณอย่างยั่งยืน คือการสร้างอุเบกขาบารมี และสันโดษ ซึ่งก็คือการรู้เท่าทันความโลภนั่นเอง ในปี 2569 ผมแนะนำให้ชาวเลขหนึ่งทำบุญเกี่ยวกับการสร้างวิหารทาน เช่น ร่วมสร้างโบสถ์ สร้างศาลา หรือสิ่งที่คงทนถาวร พลังแห่งความมั่นคงของศาสนสถาน จะช่วยสะเดาะเคราะห์เรื่องความวุ่นวายใจ และช่วยล็อกมงดวงที่กำลังพุ่งแรงนี้ ให้คงอยู่กับคุณไป 10 ปี 20 ปี ไม่ใช่มาแบบไฟไม่ฟางแล้วจากไป ในปี 2569 นี้ ชาวเลขหนึ่งเตรียมตัวเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ ที่ใครๆก็ต้องยอมรับได้เลย โลกทั้งใบจะพลิกกลับมาหมุนรอบตัวคุณอย่างแน่นอน
ฟังมาถึงตอนนี้ ถ้าเลขท้ายวันเกิดของคุณไม่ติดอยู่ใน 3 อันดับม้ามืดของปี 2569 ผมอยากจะบอกจากหัวใจเลยครับว่า อย่าเพิ่งน้อยใจในโชคชะตาเด็ดขาด เพราะในทางธรรมะ ดวงชะตาเปรียบเหมือนเพียงพยากรณ์อากาศ แต่วิถีชีวิตที่แท้จริง เปรียบเหมือนคนขับเรือ ถึงแม้พยากรณ์จะบอกว่าวันนี้ไม่มีลมพายุส่งเสริมให้เรือวิ่งเร็ว แต่ถ้าคุณขยันพายไม่หยุด และเตรียมใบเรือไว้ให้พร้อมเสมอ เมื่อลมเปลี่ยนทิศมาถึงแม้เพียงนิดเดียว เรือของคุณก็พุ่งไปได้ไกลกว่าคนที่นั่งรอวาสนาโดยไม่ทำอะไรเลยแน่นอน ผมอยากให้มองว่าสามเลขที่กล่าวมานั้น เป็นเพียงกลุ่มที่บุญเก่ามาส่งผลเร็วหน่อย แต่สำหรับเลขอื่นๆ มันคือโอกาสที่คุณจะได้สร้างบุญใหม่ให้แรงกว่าเดิม จำไว้นะครับว่า ไม่มีดวงดาวดวงไหนจะสว่างเท่าแสงแห่งปัญญา และไม่มีเลขมงคลตัวไหนจะทรงพลังเท่ากับกรรมดีที่คุณทำในวันนี้ หากคุณเริ่มเปลี่ยนตัวเองตั้งแต่วินาทีนี้ เริ่มฝึกสติ เริ่มให้ทาน และเริ่มทำงานด้วยความซื่อสัตย์ คุณเองนั่นแหละครับ ที่กำลังเขียนดวงมหาเศรษฐีขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง และมันจะเป็นความรวยที่ยั่งยืนกว่าการพึ่งพาโชคชะตาเพียงอย่างเดียวเสียอีก สุดท้ายนี้ ผมขอฝากธรรมะข้อหนึ่งไว้เป็นกำลังใจว่า สุทธิอสุทธิปัจจตัง ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน ความเจริญหรือความเสื่อมถอยก็เช่นกัน ไม่มีใครดลบันดาลให้เราตกต่ำได้ ตราบเท่าที่เรายังมีใจที่สูง และไม่มีใครขวางทางรวยของเราได้ ถ้าเรามีเหตุแห่งความมั่งคั่งที่ถูกต้อง ขอให้ทุกเลขท้ายวันเกิดของคนที่ผ่านเข้ามาฟังพอดแคสต์ปลุกใจให้ธรรมใน EP นี้ สู้ต่อด้วยความหวังและรอยยิ้ม แล้วเราจะพบว่าจริงๆ แล้ว ปี 2569 อาจจะเป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับเราทุกคนก็เป็นได้ หากดวงยังไม่มา แล้วเราขยันสร้างเหตุแห่งความดีไว้อย่างต่อเนื่อง วันหนึ่ง เมื่อจังหวะชีวิตมาถึง คุณนั่นแหละครับ จะเป็นม้ามืดคนต่อไปที่โลกต้องจดจำ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ EP นี้จนจบ ขอให้ปี 2569 เป็นปีที่มั่งคั่งทั้งกายและใจสำหรับทุกท่าน และหากคุณชอบเรื่องราวธรรมะสนุกฟังเพลิน ที่จะปลุกพลังใจให้คุณลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องปลุกใจให้ธรรมไว้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีปีใหม่ครับ